สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งนกนะครับ นกในค่าย Cnc channel นะครับ นกต่อมีอยู่ประมาณ 5-6 ตัวครับ นี่เจ้าอ้างครับผม ตัวหนึ่งครับผม คึกหลายครับช่วงนี้บ่มีเวลาได้ออกครับผม มื้ออื่นว่าสิออกอยู่ครับว่าสิ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ มันคึกหลายครับ นี่ตัวหนึ่งครับผม ที่เป็นนกต่อก็มีอยู่ 5-6 ตัวครับ นี่อีก2ตัวครับ เดี๋ยวผมสิ ให้พี่น้องฟังเสียงจักหน่อย มีบักเข้มครับผมบักเข้มมันชื่อบักเข้มเนาะ อันนี้บักมดแดงครับ ตัวนี้เพิ่งได้มา2 อาทิตย์นี่แหละครับ เพิ่งได้จะได้4-5 ตัวนี่ครับตัวนี้ นี่บักมดแดงครับเป็นนกต่อเก่าแล้วล่ะครับ เอามาน้ำมู คือบ่คู่แล้วบัดนี้โดดไปโดดมาอยู่ นี่ก็ตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้ตัวเก่ง ประจำค่ายเลยครับ ตัวนี้ก็ตัวหนึ่งครับผมนกไม้ตัวนี้ ปีกว่าแล้วครับ เป็นนกขาสมครับขาปูจี้ครับนกตัวนี้ ขาสีแดงแดง แดงแดงออกขาวๆนะครับ เคยเห็นไหมครับ เนี่ยครับเขาเอิ้นว่านกขาปูจี้ครับ ย่าน อันนี้พะเนียดครับผม พะเนียดสองชั้นนะครับ พะเนียดสองชั้นสร้างในทีมงานนะครับสนใจก็ ติดต่อได้เลยครับราคาบ่แพงครับผม นี่ครับสองชั้นครับ น้ำหนักเบาครับ 5-6 ขีดนี่แหละครับ ผมยังไม่ได้ถอดใบไม้ออกเลยออกเมื่อวานนี่ได้3 ตัว ตอนแรงๆ 4-5 โมงแรงนะครับ ฝาก ติดตามช่องไม้ในเด้อครับพี่น้อง ทั้งนี้แหละครับ